สวัสดีครับมื้อนี้พบกับพ่อเดงง่วงงามเหมือนกันแล้วครับ ช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้ก็สิพามาเผาถ่านนึกเอา กับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ อันแรกของการเผาถ่าน แบบง่ายๆสไตล์พ่อเดงง่วงงาม อันแรกเขาก็จะไปซ้อร่องก่อนครับ ทำการซ้อร่องไว้ก่อน วิธีการขั้นตอนการซ้อร่องก็ซ้อเป็นประมาณนี้แหละครับเป็น รูปแบบของ เครื่องหมายบวกเป็นสี่เหลี่ยมครับหลังจากนี้เขาก็จะเอาถังมาตั้ง การเอาถังตั้งนี่ต้องให้มันได้เหลี่ยมได้ลายครับใส่ตั้งใส่มุมพอดีเรียบร้อยหลังจากนี้เขาก็จะ เอาพื้นใส่ครับวัสดุของพญเดมือนี้นี่ ส่วนท่าน ส่วนท่านจาก จากรอบก้อนครับบ่คอย มันบ่ใหม่ก็เลยเอามาเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็เผาได้ก็จะมีไม้ขาม ไม้เล็กๆน้อยๆครับ ก็จะมีไม้ แล้วก็จะมีตอไม้ใหญ่ไม้หนึ่งครับผสมผสานกัน ก็มื้อนี้ วัสดุของพญเดบ่หลายครับ ก็เพราะว่า อุปกรณ์วัสดุมันบ่ค่อยมี เลี้ยงแบบแนวนอนเพราะว่าไม้มันบ่ได้ขนาด การเลี้ยงแนวตั้งมันสิเลี้ยงยาก ขั้นตอนตอนนี้เขาก็สิมา เอาไม้ใส่เอาต้นพื้นใส่ก้อนครับต้นท่าน เราไม่ได้ติดไว้เลย อันใหญ่ๆใส่ได้ปึ๊บ เอาอันนี้ใส่น้ำ ลองไม้ใส่ก้อน อันนี้ก็ การ เลี้ยงไม้ใส่ถังครับ ถ้าเขาเลี้ยงได้งามได้ดี ได้แน่นปริมาณการได้ทานของเขาก็สิได้หลายถ้าเลี้ยงบ่ดี ไม่บ่ได้ขนาดเลี้ยงได้ยากเขาก็สิได้ทานหน่อยครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ ไม้ของพญเดียนี่คือผสมผสาน เป็นสนท่านแน่เป็นไม้ขลอยเขลียแน่แล้วก็ บ่ได้ขนาดซ้ำๆกัน การเผาถ่านก็สิได้น้อย ก็เพราะเด เผานี่ก็คือเผาเพื่อได้ใช้ครับก็พอประหยัดรายจ่าย บ่ต้องซื้อถ่านมาใส่เราก็เผาเองก็ได้เทียละถุงถุงเครื่อง คันได้เลี้ยงดีๆไม่มาตรฐานเราก็สิได้อยู่สองถุง ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการจุดไฟครับ ขั้นตอนการจุดไฟนี่ก็ต้องจุด ไปตามทิศทางลมครับลมมาจากทางทิศเหนือเขาก็จุดไปทางทิศเหนือให้มันลมพัดเข้าไปในถัง ขั้นตอนการจุดก็จุดทางเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวไฟมันก็จะเข้าไปทางไหนเอง หลังจากที่เขาจุดไฟ เริ่มติดแล้วครับพี่น้อง เขาก็จะเอาฟืนมาเสียบใส่ตามตามรูนี่ครับตามรูรอบ เดี๋ยวไฟจุดไฟข้างเดียวเดี๋ยวมันก็ลามเข้ามาข้างในเอง เขาบ่ต้องไปจุด วิธีการก็แค่จุดข้างเดียวข้างใดก็ได้ ตามทิศทางลม ถ้าลมมาทางทิศเหนือเขาก็จุดทางทิศเหนือเพื่อว่าให้ลมมันผ่านเข้าไปทางทิศใต้ หรือว่าไปจะจุดสองข้างสามข้างก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ส่วนฝามันนี่ พอไฟติดเรียบร้อยแล้วเขายังมาปิดที่หลังก็ได้หรือว่าที่ปิดก้อนก็ได้ แต่ว่าปิดที่หลังนี่มันสิดีกว่าเพราะว่าไฟยังสิติดเร็ว เพราะว่าอากาศมันสิได้ถ่ายเทสะดวก รอไฟติดฟืนในถังแล้วเขาจังเอาฝาปิดครับ ฟืนในถังติดไฟเรียบร้อยแล้วครับนี่ลักษณะแบบนี้ถือว่าติดแล้วเพราะว่ามื้อนี้เป็น วัสดุก็คือเป็นไม้แห้งแล้วก็ เป็นสนทาน ที่เหลือจาก รอบก้อนมาจุดมันก็เลยติดไฟง่าย เดี๋ยวนี้ก็เวลาอยู่ประมาณหกโมงครึ่ง หกโมงเช้าหกโมงครึ่ง วันนี้ก็สิ พอมันติดแล้วเขาก็สิปิดอันฝาถังปิดฝาถังวันนี้ ขั้นตอนการปิดฝาถังก็ปิดง่ายๆ เนี่ยพอหลังจากไฟติด ฟืนติดไฟแล้วเขาก็ปิดฝาถัง ฝาถังนี่ถังนี่พญาเดนี่ซื้อมาเจาะเองมันก็สิบ่ได้มาตรฐานมันเด้ มีอยู่สองรูรูควันมีอยู่สองรูแล้วก็ ควันออกตามข้างนี่ก็บ่ปานใด เดี๋ยวเขามาพอมันติดเต็มที่เลี้ยวก็จะมากอลงอีกทีหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการเผา หลังจากนี้เขาก็จะรอ จนกว่าควันจางหรือว่า ควันนั่นละรอควันจางๆนั่นละ ฟืนในถังนี่เริ่มเป็นถ่านมันสิออกเป็นควันจางๆเขาสิมาเลียเตา วิธีการและขั้นตอนการเลียเตา เอาละครับพี่น้องนี่ควันลักษณะแบบนี้นี่สามารถรีถังได้เลยรีเตาได้แล้วครับ วิธีการรีก็รีเตาไฟ เบิ่งครับ ปิดไว้สองข้างครับนี่ปิดข้างนี้ แล้วก็มาปิดข้างนี้ ปิดตามขอบให้มันเรียบร้อย นี่หลังจากที่เขา ปิดเรียบร้อยแล้วเขาก็สิปิดข้างปิดข้างนั่น แล้วก็มาปิดข้างนี้ก็เหลือไว้ตรงข้ามกันนับสองรูหัวท้าย ก็เป็นเสร็จสิ้นขั้นตอนการเลียเตาอันนี้ พญาเดกับ ใส่เวลาอยู่ อันนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ มาตั้งหกโมงเช้าก็อยู่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง คนแบบนี้คือเลียเลียได้เลยขันปล่อยไว้ ขันให้มันควนจางกว่านี้เดี๋ยว มันจะเป็นเทา ให้รีไว้ก่อน เพื่อลดการเผาไหม้ หลังจากนี้เขาก็ รอจนกอควนจางเอาละครับพี่น้องหลังจากที่เผา ก็รวบรวมเวลาก็อยู่นี่เดี๋ยวนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วครับก็ ควนเหมือนแล้วครับนี่ มิดซีรีเลย มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนการปิด ขั้นแรกเขาก็เอาขี้ดิน ชุบน้ำเปียกๆมาปิด ใส่รูนี่ครับ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วก็ ปิดรูไว้ทุกรอบทุกข้างเลยปิดให้มิดชิด ก็ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับในการเผาถ่านง่ายๆแบบ สไตล์พญาเด เผาพอได้ใส่ครับก็บ่ได้หลายดอกได้ทีละถุงถุงกว่าสองถุงนี่ละดีบ่รอบนี้ ก็ใส่เวลาบ่ถึง เดี๋ยวพญาเดก็ไล่เบิ่งก่อน ก็ใส่อยู่เดี๋ยวก็อยู่ประมาณ ห้าหกเจ็ดแปดประมาณเก้าชั่วโมงครับเป็นเสร็จสิ้นกระบวนการ การเผาถ่าน ก็ติดตามมาลุ้นน้ำกันว่ามันสิเป็นถ่านดีบ่เอาละครับพี่น้องหลังจากที่พญาเดก็ได้เผาถ่านไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละครับ มื้อนี้ก็จะมาเปิดถังวิธีการเบิ่งว่ามัน เย็นบ่เย็นเขาจับเบิ่งนี่ครับเออนี่แปลว่าดับเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการเปิด ก็สิยากแน่น้อยเพราะว่ามันแน่น งัดเอาเลย มาเบิ่งครับมันนี่ โอ้สวยงามสวยงามมึง สุดยอด สวยงามสวยงาม เอาละครับเบิ้ง อันนี้ไม้ท่อนใหญ่ใหม่อยู่ เป็นท่านดีครับเบิ้งนี่มันนี่ นี่ สวยงามสวยงาม เก็บถุงก้อนมาสิ งามรอบนี้งามครับนี่ ปึ๊บ เอาละครับผลงานของคลิปนี้ รอบนี้ก็เป็นไม้แห้งแล้วก็เป็นสนทานเก่าครับไม้ท่อนใหญ่ๆ ก็ไม้ดีครับนี่ท่อนใหญ่ก็ได้นี่ ไม้จีบท่อนใหญ่ๆนี่แหละครับ คลิปวิธีการเผาถ่านแบบพญเดงัวงาม ได้ผลนะครับกับประหยัดอันนี้ก็จะได้อยู่ถุงหนึ่ง ก็คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ไปเดียมเนี่ยเป็นกำลังแรงใจ คลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องก็แล้วครับสวัสดีครับ